สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามพระอาจารย์ปริศนาแบบด่วนๆพี่น้อง ให้เม็ดเดียวหางเดียวพี่น้อง มีทั้งตัวกัน ดองเฮาก็ไปรับชมเลยค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนขับรถคุณนะ คนขับรถ คนรอขับรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าเด็กน้อยอายุ18พี่น้องเอ้ยเบิ่งใกล้จะได้เงินเดือนแล้ว
เรื่องผู้เฒ่า
ไม่มีเงินเดือนกินเนาะ
เลี้ยวไปนี่เด้อเลี้ยวไปเลย
เรียกว่าปะ
จ้า ขวา
รถได้
ว้าว ไป เลยนะจอดอยู่ทางนั้น เติมน้ำมันก่อน อันไหน
หมู่บ้าน
ขับชิดไปเลยจ้ะชิดไปหมดเลย
หมู่บ้านเมื่อก่อนคืออยู่กับพี่เนี่ย
อ่ะจ้ะ มาพี่คู่อยู่ทางน้ำแข็ง นี่ทางน้ำแข็งถึงไหมจ๊ะ เติมน้ำมันก่อน ไปจีกอีแก้วซะเนาะ แม่บนรถซาเล้งไหมลุง รถซาเล้งจอดไหมจ๊ะ นี่ มันต้องไปจอดในแบบ ดี
วิธีเพิ่นแยกเพิ่นย้ายเหล้าพี่น้องเพิ่นก็สิแยกชิ้นส่วนของ เหล้าออกทีละชิ้นละชิ้นพี่น้อง พี่น้องแยกชิ้นส่วนเสา เพื่อที่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละขั้นตอน นะ แยกชิ้นส่วนของเสาออก ทีละเสาละเสา เบิ่งวิธีบ้านๆพี่น้องวิธีมันก็เฮ็ดง่ายนะพี่น้องเนาะ คนนี่เก่งก็ทุกอย่างนะพี่น้องเนาะคนนี่ เฮ็ดหยังก็ได้
บอกมักไร
ยกแบบนี้พี่น้อง ยกเป็นเสาเป็นเสามาเลย เพิ่นกำลังสิเอารถมาใส่ เหล้าพี่น้อง เก่งคักเนาะพี่น้องเนาะโอ้ปัญญาคนนะสุดยอดเลยแม่น้องดายังนี่ยอมเลย เพิ่นสิ
สั่งเป็นไทยเจ้าของนี่ดี
เข้าแบบนี้พี่น้อง
ว่าได้จ้างหลาย
พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ
เสียงอะไรมา เอาเฮ็ดอีหยัง
อากาศเพิ่นใหญ่เหล้าแล้วพี่น้องเด้อแม่น้องดาสิถ่ายบรรยากาศบ้านๆให้เบิ่ง เพิ่นย้ายเหล้าออกทุ่งพี่น้อง มีผู้ให้กำลังใจกับบักหลายพี่น้อง นั่งเต็มอยู่นี่ กำลังใจ นั่งให้ยายาเพิ่นให้กำลังใจกับเจ้า พากันนั่งให้กำลังใจสร้างพี่น้องนี่ เพิ่นสิยกอัน เหล้าออกทุ่งนาพี่น้อง เบิ่งก็เจ้าสิยกจั่งใดพี่น้องเบิ่งเฮาเบิ่งนำกัน อากาศบ้านๆพี่น้อง งานใหญ่ดอกพี่น้อง <laughs> ทั้งยกทั้งอันนี้
เจริญพรโยมนนทิยา
โทรไปหลายสายอยู่พระอาจารย์บ่ได้รับนนทิยาก็เลยบ่โทรอีกเลย
อันพระอาจารย์เขาก็ออกมาจากสวดอภิธรรมออกสวดออกอภิธรรมแล้วก็อันออกมาส่งน้ำ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นมากดโทรศัพท์นี่ล่ะ
ค่ะ
พอดีก็โทรไปแล้วก็บ่ได้รับเลยโทรไปหาอัน โยมลุงเฮงโทรกลับมาอีก
ค่ะลุงเฮงตอนที่โทรน่ะ
พอดีกันเลย
เพิ่นก็อยู่บ้านนนทิยานั่นล่ะเพิ่นพระอาจารย์บ่รับเพิ่นก็เลยกลับบ้าน
อ๋อ
เพราะว่ามันเพิ่นมาถ่ายคลิปอยู่ฟังพี่เนาะค่ะพระอาจารย์ ก็เลยอาจจะโทรพร้อมกันที่เดียวโทรเลยพระอาจารย์บ่รับเพิ่นเลยกลับเลย
เออ
มี FC เพิ่นทำบุญนำ
พอดีเขาไปสวดอภิธรรมอยู่กันเลยบ่ได้รับสาย
ค่ะมี FC เพิ่นทำบุญ
อันมื้อนี้ยังเว้นกับบ่ได้อยู่ยังเว้นไปอันมหาวิทยาลัย
ค่ะ
กลับมาวัง4:30นี่
ค่ะ
4:30ก็มา เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ก็แล้วก็ค่ำพอดี
ค่ะ
ก็ได้เข้าไปสวดอภิธรรมน้ำก็บ่ได้อาบเขาก็ออกมาอาบวัง อันอาบยามมื้อคืนมันยังอันอุ่นดีน้ำ
ค่ะ
อากาศเย็นแล้วเด้อยู่ทางนี้อากาศเย็นแล้ว
คือกันค่ะอยู่บ้านเริ่มหนาวแล้ว
บ่คืออยู่
เริ่มหนาวแล้วค่ะพระอาจารย์
เริ่มหนาวแล้ว2 มื้อแล้ว ในห้องผ้าแล้วบัด
ค่ะ มี FC เพิ่นฝากเงินทำบุญนำพระอาจารย์คุณสรุชาทองอยู่200 บาทเดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวนนทิยาโอนให้เด้อค่ะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังสาธุสาธุ ขออนุโมทนา ขอให้โชคโชคมันมันขอให้ร่ำขอให้รวย
ค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์แนวทางงวดนี้พร้อมแล้วบ่ค่ะ
เอา แนวทางงวดนี้เนาะ
ค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เสียงบ่ค่อยดีเป็นหวัดบ่ค่อยสบาย ฮัลโหลพระอาจารย์ได้ยินอยู่บ่คะ
แล้วไป
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
อะไรยินอยู่เสียงเบาเบา
ค่ะ ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
ขอสวัสดี FC ของโยมนนทิยาทุกผู้ทุกคน ผู้โชคหมานมั่งก็มีผู้บ่โชคหมานก็มั่งก็มี บ่เข้ามาสองวันแล้วก็คือสิเหงาหงอยไปหลายคนอยู่ดอก
ทั่วประเทศแล้วค่ะพระอาจารย์
มานี่ เหงาไปทั่วประเทศเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแนวทางงวดนี้ว่าแม่นเฮ็ด สุดฤทธิ์สุดเดช
ค่ะ
เอามาเทียบเลข เลขคู่คี่ จากเลขหลากหลายสูตรเอามาเทียบกันแล้วก็ หลักสิบเนาะ เอามาเทียบกันแล้วมันก็ยังอยู่3ตัวบาดนี้เอาคู่คี่ไปเทียบ มันเป็นเลขคี่ซะ5สูตรเป็นเลขคู่ซะ2สูตร มันก็เลยเหลือ3กับ7หลักสิบเหลือ3กับ7บาดนี้หลักหน่วยนี่เทียบแล้วเรียบร้อยแล้วจะหลักสิบนี่20สูตร หลักหน่วยนี่ก็20สูตรคือกัน เอาให้มันทอๆกันเสมอกัน ก็เลยหลักหน่วยนี่เหลือ6ตัวเดียว
<coughs> แล้วหกตัวเดียว
อันที่ถือใจหลายคนอยู่ดอกเลข6เป็นตะมักอยู่ แต่ว่า อาจสิหลายคนอาจสิบ่ถือใจปานใดเพราะว่าเลข6นี่ มันบ่ค่อยมาดู มันบ่ค่อยมา แต่ว่านี้การจับกู
หลักหน่วยเป็นเลขหก
พระอาจารย์ก็จับให้76คู่เดียว
76คู่เดียว
แต่ว่ากันไว้น้ำเด้อกัน67ไว้น้ำ
ถ้าวิ่งเนี่ยวิ่งตัวใดคะพระอาจารย์
กลับไว้น้ำ วิ่ง6
อ๋อวิ่งหก
วิ่ง6เด้อวิ่ง6เอา6เป็น ตกกัน กันคู่หนึ่งก็คือ36เท่านั้น
กัน 36
ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านั้น
กัน36
คันผู้ใดมักก็จังค่อยพิจารณาไปคันผู้ใดบ่มักก็เอาไปเทียบกับของ อาจารย์อื่นๆนำ แล้วก็ จังค่อยตัดสินใจมันยังอีกอยู่หลายมืออยู่ ยังอีกอยู่หลายมืออยู่ มื้อนี้ก็ฮอกวันที่5แต่ว่า สูตรทั้งหมดทั้งมวล ที่ไล่มานี่ก็ ล้วนแต่สูตรที่บ่ทันผิด แต่ว่ากันสูตรที่บ่ทันผิดกันมันเดินยาวๆมานี่ มันอาจจะหายเขากีบเมฆไปก็ได้ คือจังหวัดว่างหันล่ะ ถ้ามันเดินมายาวๆแล้วมันหายไปเลย กันงวด นี้ สูตรที่มันบ่ทันผิด มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาจับสูตรอีกเด้ มันบ่แม่นว่าสูตรที่มันบ่ผิดแล้วเอามาถือ สูตร บางที่สูตรหนึ่งผิดสูตรหนึ่งถูก เอามาเทียบใส่กันบางที่สูตรเดินยาวแล้วก็มาผิด สูตรเดินสั้นมาถูกจังซี่ก็
อันนี้พระอาจารย์ปริศนานะคะ พระอาจารย์ปริศนา ให้วิ่ง6หลักหน่วยนะคะ รูด6 7 6เน้น76นะคะ36กัน ไปกลับบนล่างนะพี่น้องเด้องวดนี้เราก็มาขอ เราก็ให้ถูกนะพี่น้องเนาะงวดนี้เราบ่ถึกมา2งวดแล้วพระอาจารย์ปริศนาว่างวดนี้เราต้องเอาคืนเจ้ามือพี่น้อง ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ สรุปเลขอาจารย์ปริศนา งวดวันที่16พฤศจิกายน67นะคะ วิ่ง6หลักหน่วยรูด6นะคะ เน้น76กัน36นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ พี่น้อง ไปกลับบนล่างนะคะ
ทั้งสายตรง
ค่อยออกมา
ทั้งโทรไลน์บ่ได้รับเพิ่นก็เลยกลับเลยว่าสิสัมภาษณ์พร้อมกันทีเดียว
แม่นเพราะว่าอันวันสิไปรบกวนเพิ่นก็เลยเปิดเสียงค่อยๆไว้
ค่ะ
คันปกติคันไปในบ้านคัน บ่มีหยังก็สิเปิดแห้งไว้อยู่ก็สิบ่ค่อย ส่วนมากสิบ่ค่อยได้เปิดเน็ตเพราะว่าอันมัน สายมันเข้าดูแหมพระอาจารย์ก็เลยบ่ค่อยเปิดเน็ต
อ๋อพระอาจารย์บ่ได้
สายมันเข้าดู
อยู่วัดบ่มี Wi-Fi บ่ค่ะ ใส่
บ่มี Wi-Fi เด้บ่ได้ติด Wi-Fi เพราะว่าใช้
อ๋อใส่เน็ตมือถือแม่นบ่ค่ะ
แต่เน็ตรายเดือน
อ๋อเน็ตรายเดือนเน็ตมือถือ
แม่นใช้เน็ตรายเดือนเอา เปิดเบิดมือมันก็บ่เบิดดอกแต่ว่า อันสายมันเข้าดู คันเปิดไลน์นี่สายมันสิเข้าดู
อ๋อ
คันเปิดเน็ตนี่สายมันสิเข้าดูเข้า เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้า ก็เลย
ค่ะ
บ่ค่อยอยากเปิดปานใดเปิดแต่เวลาใช้
ค่ะ
คันสายบ่ค่อยหูจักจังซี่ก็บ่ค่อยรับคือกัน
ค่ะ อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ FC สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรขอให้โชคขอให้หมานทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ให้วิ่ง6รูด6นะคะสามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ6อยู่หลักหน่วยนะคะ โตที่เน้นคือ76โตที่กันคือ36นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่บนล่างไปกลับนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนา